แม่โบเกิดอะไรขึ้นคะ
เอ่อเหมือนเดิมค่ะ ก็มีคน <laughs> คุกคามคุกคามทาง ไอ จี อะค่ะ แต่ว่าเคสนี้มันเป็นเคสที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงเกี่ยวกับทางด้านความรู้สึก
อืมอืมอืม
คือของเราอ่ะมันมันมันชูชา
คุกคามไม่ว่าจะเป็นคำพูด เอ่อในทางเสียหาย หรือทางทางทางเพศทางอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะ แต่ทีเนี้ยเราก็มองว่าเออไม่เป็นไรเราไม่เราไม่ได้เข้าไปกดอ่านเขาหรืออะไรเราก็ปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อวันจันทร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาน้องหมิวสิรินพัฒน์นะคะอ่าเขาก็ direct message มาหาโบ
อืมอืม
แล้วเราก็ไม่ได้อ่านมาอ่านอีกทีตอนวันพุธตอนสามทุ่มได้อะค่ะ แล้วก็มีข้อความว่าหมิวแบบเป็นห่วงแล้วก็ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่โบได้เห็นภาพ
อืมอืม
เขาก็ส่งภาพมา ซึ่งภาพนั้นมันก็เป็นการเหมือนผู้ชายคนนึงอะ เขาส่งมาแล้วบอกว่าเออคุณหมิวเหมือนแบบถ่ายรูปหน้าอกให้ดูหน่อยได้ไหม แล้วเดี๋ยวผมอะจะให้ภาพละสองหมื่นห้า
อืม
เสร็จแล้ว เขาบอกว่าเนี่ยมีดาราหลายท่านคนมีชื่อเสียงหลายท่านเลยนะที่เขาทำแบบนี้
อืม
เขาก็ยกตัวอย่างแล้วเอารูปหน้าโบอะมาแล้วก็เป็นรูปรูปผู้หญิงอะค่ะตั้งแต่ต้นเนี่ย เป็นไม่เปลือยภาพเปลือยเขาบอกเนี่ยโบว์ แวนดาก็ก็ทำล่าสุดก็ส่งมาให้เขา
อืม
เราก็ตอนแรกเราก็อ่านแบบก็ก็ direct message คุยกับน้องหมิวเออ แย่เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กะว่าเออคงคงไม่แล้วแหละคงก็ปล่อยก็ปล่อยผ่านไปไม่อยากแบบอะไรกับเขามากมายเพราะรู้แล้วว่าเขาต้อง ทำไอจีมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จน้องหมิวเขาก็แบบเหมือนแบบเออคือเขาก็ห่วงเราอะคือถ้าแม่โบจะแบบเหมือนมาแจ้งความเพื่อเพื่อมันยืนยันว่าไม่ใช่เราอะ น้องเขาก็ก็ยินดีนะที่จะแบบ
อืม
ช่วยเหลือทางเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยผ่านไปอีกแล้ววันเนี้ยทำธุระเสร็จอะไรเสร็จแล้วแฟนคลับ ส่งมาซึ่ง มันก็เป็นภาพที่เขาส่งไปให้น้องหมิว ตอนแรกโบคิดว่าเออเขาคงจะเอารูปนี้ไปไปส่งต่อให้ดาราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรแต่พอแฟนคลับมาเห็นรูปนี้เรา ซึ่งเป็นแฟนคลับน้องมะลิหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนได้เกือบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ
อืม
มันมันเหมือนกับจงใจว่าจะให้เราเสื่อมเสียแล้วก็เหมือนคุกคามเราอะ แล้วทีนี้ก็เลยปรึกษากับพี่ปูว่าป้าจะเอายังไงเราก็ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ป้าบอกเออแม่ไม่เป็นไร ไปแจ้งความไว้ก่อน ก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อนที่มาวันนี้เพื่อเพื่ออยากจะยืนยันด้วยว่ามันไม่ใช่เรา เพราะอะไรเพราะตัวเราอ่ะมันไม่มีปัญหามันมันรับกับสิ่งแบบเนี้ยมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันโมแคร์ความรู้สึก แล้วก็รู้สึกว่ามันมันไม่ควรเป็นอย่างนี้ก็คือความรู้สึกของลูกเรา
อืม
ซึ่งออโต้ก็โตแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนออโต้ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ย เฮ้ยดูดิอะไรแม่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจผิด
เออแล้วเขาจะรู้สึกยังไงแล้วถ้ามารีได้มาเห็นภาพแบบเนี้ยถ้า save แล้วแชร์แชร์แชร์กันต่อไปแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่โบส่วนน้องหมิวก็คือเขาบอกว่าเราทำแบบนี้เพื่อแลกเงินนั่นแต่แค่สำหรับแฟนคลับที่ได้รับรูปอะเขาส่งให้แฟนคลับแล้วเขาบอกว่ายังไงอะ
เขาส่งไปแล้วก็เหมือนประมาณว่าส่งมาให้พี่ปูอะค่ะแล้วบอกว่า เอ่อแม่โบเอ่อป้าคะเขาส่งส่งส่งมาแล้วเขาเขียนว่าอะไรเป็ดอะที่เป็ดส่งมาให้อะ
เพราะ
เขาส่งทางช่องทางไหนคะมีการเผยแพร่
อ่าส่งส่งทางไหนไอจีปะ เนี่ยส่งมาแล้วก็เหมือนประมาณว่าหลุดแม่โบอาบน้ำถ่ายรูปแลกเงิน
อ่า
อื
อืม
เขาเขาเขียนเป็นข้อความอย่างเงี้ยคือตรง
ม
อืม
เนี้ยเป็นรูปเราแต่รูปข้างล่างเนี่ยที่เขาเบลอไว้ก็คือเป็นเป็นรูป
โป๊เปลือยของใครไม่รู้ผู้หญิงอื่น
เปลือย ผู้หญิงใช
คือเป็น่มันมันเป็นการตัดต่อเหรอไหมพี่หรือว่าแค่แบบ
ต่อ
ไม่
แค่เป็นส่วนชิ้นส่วน
ก็เป็นแบบ แบบตั้งแต่ คอเป็นต้นไปลงมา
อ๋อคือเห็นรูปสรีระภายทั้ง
เออ เออ
แต่ว่าไม่ได้แบบตัดต่อว่าเอ้ยเอารูปเป็นผู้
ตัวแต่แค่ไม่เห็นหน้า
ไม่ไม่ไม่แค่นั้นเออบอกแล้วก็เนี่ยส่งไปให้แฟนคลับแล้วบอกว่าแม่แม่โบถ่ายรูปแลกเงิน
หญิงอ่าไม่ใช่แบบนั้นนะอ่าเป็นคนละรูป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยมันมันมันชักเลอะเลอะไปกันใหญ่ละ
อืม
เหมือนกับจะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นคนเดียวกันใช่ไหมฮะที่ส่งไปหาหมิวกับส่งมาหาแฟนคลับ
คนเดียวกันคนเดียวกันเออ
เป็นไอจีเดียวกัน
ไอจีเดียวกันแต่พอเราไปเช็คกลับกลายเป็นว่าคนคนเนี้ยเขาก็มีตัวตนในเพจ
อืม
ซึ่งโบไม่แน่ใจว่าเขาก็เขาเขาก็มีคนติดตามนะ
อืม
แต่โบไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาโดนแอบอ้างอ่าซึ่ง
อืมก็คือไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยจะเขาจะโดนแอบอ้างอีก
คือเราก็
ใช่
ทีนึงหรือเปล่า
ใช่ แต่เราก็
คือเราก็เชื่อว่าไม่น่าจะใช่ตัวเขาเองด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> คิดว่าไม่น่าใช่แต่ก็คิดว่าเขาก็คงจะยังไม่รู้ด้วยว่า เขาเป็น
โดน
เออคือใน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 โปรไฟล์ของคนนั้นน่ะเหมือนเป็นด็อกเตอร์หรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
อ่ะส่วน
อืม
ซึ่งก็ดูดีแหละเออ
ได้ได้มีการทักไปถามเขา
มัน
ยังยัง
ก่อนไหมยังไม่ได้ทำเลยเลยใช่ไหม
คือเขาเขาเป็นเจ้าของเพจด้วยเหรอครับ
ยัง เขาเขาเป็นเจ้าของเพจแล้วก็มีคนติดตาม
อืม
ซึ่งเราก็แบบอืมจะใช่ไหมแล้วทาง
ไม่
คุณตำรวจก็เลยบอกว่าเออ อย่างนี้ก็ก็อย่าเพิ่งเพิ่งพูดถึงชื่อเขาเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่เขาอันนี้ชื่อเดียวกับชื่อไอจีใช่ไหม
ในไอ
ใช่
ครับ
จี
ใช่เลย
ก็เลยเราไป search ดูนะครับ
ค่ะ
ในไอจีมีผู้ติดตามเขาเยอะไหมคะหรือว่า
อ่า ประมาณประมาณกี่คนไม่แน่ใจเอ่อไอจี
แต่น้อยกว่า Facebook
เพจเพจที่ที่คนที่โดนแอบอ้างคนตามเท่าไหร่ไม่รู้
ใช่
อ่า
ส่วน ไอ จี ที่เป็น
ก็
งานก่อนไหมทำงานก่อนไหม
ไอจีที่ส่งมาให้นี่มีคนติดตามเยอะหรือ follow เยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
ทำงานก่อน
อันเนี้ยโบไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าอันนี้ต้องต้องถามน้องหมิวเพราะว่าเวลาโบ
ใจเย็น
search เข้าไปอ่ะอันนี้ยังเปิดเผยไม่ได้เนาะ
อืม
อืม
เออคนติดตามเขาก็ประมาณสองพันสี่ร้อยคน
อันนี้ใน Facebook
ใน Facebook เขา
ในในในเฟซเขา
อ่า
แล้วเขาใช้ชื่อนี้แล้วก็รูปหน้าคนเมื่อกี้เลย
อืม
ก็เลยถามปรึกษาทางตำรวจว่าจะยังไงคุณตำรวจก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด
อื
ก็ก็คือหลังจากนี้ถ้าอยากจะดำเนินคดีก็คงจะต้อง คือจะต้องมีพยานนะคะ คือน้องหมิวก็คงจะต้องมาให้ปากคำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เดี๋ยวโบจะลองปรึกษากันก่อน อาจจะนำใบแจ้งความใบลงบันทึกประจำวันเนี่ยไปที่ปอทก่อน
ค่ะ
เพราะว่าที่นู่นคุณตำรวจก็บอกว่ามีเครื่องมือหรืออะไรต่างๆที่มันสามารถที่จะตรวจสอบได้
อืม
อืม
อันนี้คือดำเนินการในคดีได้อะไรได้บ้างอะคะ
ก็ หนึ่งเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ แล้วก็หมิ่นประมาทแล้วก็คุกคาม
อืม
อืมพี่โบคะด้วยความที่คดีแบบเนี้ยดาราโดนกันเยอะมากเลยแต่มันไม่ค่อยคืบสำหรับคดีนี้เคสนี้พี่โบยังไงดีคะ
อืม อืม อยากจะขอร้องอะให้แบบว่าทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพยายามที่จะแบบ
ตำรวจ
เฮ้ยหาไอ้ไอ้คนคนเนี้ยว่ามันยังไงเพราะว่ากลายเป็นว่าคุณสามารถที่จะคุกคามผู้หญิงทุกๆคนในประเทศโดยการที่ปลอมไอจีปลอมเฟซแล้วคุณก็แบบ
อืม
ทำตามความรู้สึกให้แบบ แบบเหมือนแบบคุณอยากทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนที่เขาแบบชินชาก็ก็โอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้าเด็กหลายคนที่เขาโดนอ่ะ แล้ว เขาแบบ เขายอมทำในสิ่งที่คนนั้นพูดอ่ะ เออโบก็ไม่อยากไม่อยากให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งอย่างโบเองอะโบโดนมาตลอด เราก็แบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ใช่คนดังอะไรมากมาย แต่มันก็ยังมาตลอดอย่างเงี้ย พอเราไม่ตอบโต้ มันก็จะเอาละเริ่มเริ่มพูดถึงท่อนล่างไปเรื่อยๆ เหมือนแบบ มันมันทุเรศอะค่ะมันน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโบก็เชื่อว่าคนในคนในวงการบันเทิงอะโดนเยอะ
อืม
ซึ่งมันก็ ยังไม่มีวิธีอะไรสักทีที่สามารถที่จะตาม เส้นทางการจราจรของโลกโซเชียลกับไอ้บุคคลพวกเนี้ยได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากฝากผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยว่า อยากอยากจะ อยากจะเอามาลงโทษนะคะอืม
อันนี้คือพี่โบตั้งใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหรือว่าตั้งใจจะแบบ แจ้งความให้คนรู้ว่าเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้เราไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่รูปเราเลย
ถ้า ถ้ามีเส้นทางที่จะเอาผิดเขาได้ก็ก็จะทำให้ถึงที่สุด แต่ก่อนอื่นก็คงจะต้องลองคุยกับน้องหมิวดูก่อน หรือไม่ก็ถ้ามีเวลาหลังจากนี้โบจะไปที่ปอทก่อน เพื่อสืบเบื้องต้นว่า ไอจีเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะ
ณเบื้องต้นเราก็ยังไม่ได้พูดคุยกับด็อกเตอร์คนนั้นที่ที่ที่คาดว่าน่าจะถูกแอบอ้าง
ยัง ยังเลยมีคนส่งมาให้ว่าเออมันมีเออเขามีตัวตนนะอะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่งดูในเมื่อกี้ค่ะเราอ้าวเหรอ ก็เลยเอ๊ยยังไงหลังจากนี้จะติดต่อเขาหรือเราก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ายังไง อยากจะบอกแต่ก็ตอนนี้ก็ยังยังพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมลองลองทักไปหาเขาก่อนไหมพี่เผื่อจะได้เออรู้ว่าใช่ไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าใช่ก็อาจจะ
ค่ะหลังจากนี้คงคงไอ้นี่
หรือเปล่าอะ
ค่ะแต่ก็คงจะคงไปที่ปอทดูก่อนละกันว่าว่านี่เราก็ค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึง
อ่า โอเคค่ะเรียบ
อืม
สังคมสังคมก็ได้รับรู้ด้วยว่า
ใช่
ยังเดี๋ยวอ่ะจบแล้วใช่ไหม จบแล้วเหรอ
อ๋ออ๋อ
อ่ะพี่โบค่ะสุดท้ายค่ะขอฝากอีกนิดนึงย้ำอีกนิดนึงพี่
บอกสังคมฝากใครที่แบบอาจจะเข้าใจผิดอาจจะ
สังคมอ่า
มีคนเอาเราไปแอบอ้างอย่างเงี้ย
ก็ ก็ทุกวันนี้ยังทำมาหากิน <laughs> เหมือนเดิมนะคะมีงานทำนะคะก็ไม่คิดจะทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญเราเป็นคุณแม่สิ่งที่ ที่เราดำเนินชีวิต หลังจากนี้ก็คือเรามีงานทำเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมันไม่ได้มีอยู่ในหัวอยู่แล้ว เอ่อก็อยากจะบอกนะคะใครที่ได้รับเมสเสจนี้ไปหรือว่าไดเรกนี้ไปก็อยากจะพูดว่ามันไม่ใช่โบ แล้วใครที่โดนเอาโบไปแอบอ้างก็อยากให้รู้ว่ามันไม่ใช่โบค่ะก็ นั่นแหละท้ายที่สุดก็ เราความรู้สึกเราอ่ะมันไม่ได้เจ็บมาก แต่ความรู้สึกที่เราห่วงมากมากที่สุดคือลูกของเรา ซึ่งมันไม่ดีเลยกับเพราะว่าลูกของเราก็มีสังคมมีอะไรหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ คืออยากจะฝากบอกเขานะแต่ก็คงไม่ต้องบอกอะไรหรอกเพราะคนประเภทนี้พวกจำพวกนี้มัน มันเกินมนุษย์แล้วอ่ะอืม
อืมโอเคค่
โอ
ขอบ
ะ
เคครับ
คุณค่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะพี่โบั
บ
ใช่คนเดียวกับที่คุกคามที่โบทางไอจี
ค่ะ